โคโนะอะอยากลอง
ปวดขี้ว่ะ
เกิดบ้านใหญ่ครับ
กูเกิดใต้ใต้ L
มีบ้านใหญ่มึงเปิดกล่องอะไรใช่ปะกูจะได้โดดไปเปิดศาลา
เกิด
ใต้ L กูตัดซ้ายนะงั้นอะ
บ้านใหญ่กูเปิดกูเปิดบ้านใหญ่ในบ้านใหญ่
รู้เรื่องรู้เรื่องกูจะไปโดดไปเปิดศาลาข้างล่าง
กูกูตัดซ้ายดูใต้ L กับซ้ายให้
เกิด L ครับ
ไม่ไม่กูเปิดขวาบ้านใหญ่ดีกว่า
เกิดหน้า L
เดี๋ยวกูดูในบ้านใหญ่ฮะ
ไม่ได้
ฝากดูโซนล่างกันหน่อยนะใต้ถุนบ้านแอลอะไรเงี้ย
สาม
ได้น้ำบนสอง
บ้านใหญ่ไม่มีกูสวดขวานะ
เฟดเว้ยซ้ายซ้ายแท่นหนึ่งซ้ายแท่นหนึ่งจบซ้ายจบซ้ายสามคนเลยไปสามคนเลย
กูสวดขวาเดี๋ยวพี่ถ้าได้เข้าเอาเข้ามาช่วยกู
มันไปสามคนเลยซ้ายอ่ะจบซ้ายแน่นอน
ไอ้ผมเปิดเอง
ไม่ได้วะได้แต่หวายวะโชค
เออไม่เป็นไรพี่เปิด
สายสายถือน้ำมนต์ตามพี่มา อยู่วิ่งมาบนกลางนะไอ้เฮียดอนน่าจะมุดรู
แปลงโชค
กูโดนกี่ขัดวะน่าโดนเยอะว่ะพี่ เฮ้ยเขาไม่คุยกันอ๋อฝั่งเราด้วยว่ะ สวยพี่กูขึ้นได้ไอตัวขึ้นอยู่
อยู่แอลซ้าย L ซ้าย L ซ้าย L ซ้าย
กำลังไป
วิ่งขึ้นบนกลาง
บนกลางเหรอตัดเตะเลยนะ
ไอ้ท่านตามขัดไอ้พี่พี่จะไปเอาไหว อยู่ขวาอยู่ขวาบ้านโง่บ้านโง่
ด้านนี้
อ่าโอเค
แจ้งให้เพื่อนแจ้งให้เพื่อน
กูแจกแผลหนึ่ง
เอาขอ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 ไหวขอไหวผมกินน้ำ
กูกูตามติมให้กูเอา
แฝดขวา
ทิ้งทิ้งทิ้ง มันปูมันปู
ติมไปซ้ายติมไปซ้ายล่าง
ไอตัวขึ้นอยู่ไหนวะ
ดอนอยู่บนกลาง
อ๋ออยู่อยู่บนกลาง
ออกซ้ายใช่ปะ
มาส่วนใหม่ศาลาส่วนใหม่ศาลาเว้ย
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เหมือนกูหลงดอนแล้วปะดอกนี้เอ้ยท่านท่าน
ดอนอยู่ซ้ายดอนอยู่ซ้ายดอนอยู่ซ้าย
กูกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนเอาแต้มเอาแต้มเอาแต้มต่อ
ศาลาศาลาศาลา อยู่ศาลาเว้ยมาหน่วงศาลาหน่อย
พี่ไม่ทัน
ไอ้ดอนอยู่ซ้ายบนกูไม่ได้ไล่ดอนต่อนะไล่ที่ดาซ้ายกลาง
อายุ
ศาลากำลังไปพี่เตอร์
แปลงศาลาติมติมธรรมดาแปลง
กำลังไปกำลังไป
เข้าองค์หลัง
แปลงแล้วแปลง ไม่ได้แล้วนะกูออกออก
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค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 
เลยออกเลยออกเลยออกเลย เอาแต้มหนึ่งเอาแต้มหนึ่งก่อน
เอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม
วัน
ขึ้น
ไหลไหน
ที่ดาวันไปแปดซ้ายออกกลางแมป
ศาลา
โดนกูโดนกู
สามวิเลยตันได้ตันวันนี้แล้ว
เฮ้ยดอนขึ้นว่ะอยู่อยู่แฝดนะ
ตาย
เบลเบลเบล
ล่าสุด
เออ
เบลเบลขึ้นกลางแมปนะ
ขึ้นแฝดโซอยู่นี่แอบโซไว้นี่แอบโซไว้ขวาเขาแอบโซไว้ทางขวา
จุกผมจุกผมจุกอยู่จุกอยู่บ้านใหญ่ บ้านใหญ่บ้านใหญ่
พร้อมจูงนะพร้อมจูงนะ
ไอ้ท่านพี่รับขวาบ้านใหญ่น้อง
ไปโปโตโปโต
พี่รับขวาบ้านใหญ่พี่รับขวาบ้านใหญ่โดดตันบ้านใหญ่
เราโปโตมา มาเอลมาเอลมาเอล
ไปเลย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 
มาเอลครับ
กูไล่ติมกูไล่ติมกูไล่ติม อยู่ซ้ายบ้านใหญ่เข้ากลางแมปกินน้ำมันเข้าสารใส่กู
ตำแหน่งโด
อยู่ตัดน้องตัดไอไปน้องตัด
ย้อนย้อนย้อน
สองฮิต
ไอไปน้องตัดไอไปอยู่ซ้ายออกซ้าย
เออขวาบ้านใหญ่โด
โอ้พี่มันแท็กว่ะใต้ถุน
สมองให้
แห้งว่ะผมแห้งว่ะพี่
ไม่ได้โด
กลาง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 
ตาย
กลางเข้าแฟลช
กูพี่อยู่บ้านไหน
เซฟกันปะ
โลแล้วหมุนมาหมุนมาท่าน
ไม่ทันว่ะ
เกม
วึงวึงปะ
ปิงมันตัดกลางแบบสองตัวตัวฟาร์มโด
ไม่วึง
กลางแมปสองตัวโปโตโปโตน้องแจ้งแล้วโปโต
ไม่ใช่วึง
โปโต ไม่มี
ไอ้โซมันอยู่ขวานะโซ
ไอเบลเบลอยู่กลางแมปเบลอยู่กลางแมปตอนนี้
สุดอะ โซอยู่ขวาเว้ยผ่านขวาขึ้นขวาบนอะ
เบลอยู่แฝดขวา
ไอ้เกิดกลางแมปโดไอติม
โอเคกูมา กู มันไปหาผีนะเบลอยู่แฝดซ้าย
เราเซฟก่อนแต้มเรานำเราจะเอ้ยเอ้ยเบลอยู่กู
ไล่ติมอยู่แฝดขวา
มึงฟังกูนะโซมันอยู่ขวานะเว้ยทางเดินเวเวขวา
อืมรู้เรื่อง
โอเค
มีน้ำมีอะไรให้กูไหมของ
วัน
ไม่มีไม่มี
จุก
ไม่มีไม่มี
พี่ดา แฝดซ้าย
โดได้ตัวนั้นแล้วรีบมาเอาให้เอาให้กูมัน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 มาดักกู
โอเค วันฮิตบ้านไอ
มึงเห็นโซมันใช่ป่ะท่านขวา
เห็นอะไรล่ะเออเออเดี๋ยว
ตาย กูอยู่กลางแมปโท
กูอยู่ขวาอาล่างกลางอยู่ศาลากำลังวิ่งขึ้นขวาบ้านใหญ่
ขวาบ้านใหญ่กูมารับน้อง
แต่ยันนะพี่
เดี๋ยวไปยันนะเดี๋ยวไปยันนะมาเลยมาเลย โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถบัตรลัดมัน
ยันมี
อ่ามันขึ้นไปขวาบนบัตรบัตรบัตร
กูหาย ดูบ้านไอโด
บัตรบ้านไอ กูอยู่ซ้ายกูอยู่ไอ้ข้างบ้านไอเชื่อบ้านไอมาดิ
ไอติมอยู่นี่
เอ้ยมัน
ไอติมตัว
หากดติมกด
บล็อกหลุดเหรอ
กูตามติมให้กูตามติมให้
ไอเบลก็จะล่วงเหมือนกันอ่ะกูซับอยู่ตอนนี้มันอยู่บ้านใหญ่
เออติมติมอยู่ซ้ายติมอยู่ซ้ายติมอยู่ซ้าย
ตัน ตีมอยู่ซ้ายซ้ายไหนซ้ายกลางกำลังไป
ซ้ายกลางเวซ้าย
มันย้อนกูโดกูกูดูอยู่กูดูขาดดูย้อน
กูกูทิ้งแล้วนะกูทิ้งเบลแล้วนะพี่ตัน
รู้เรื่อง
เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดน
วัน
บ้านจุบ้านใหญ่บ้านใหญ่
กูจะล่วงเหมือนกัน
โซอยู่ไหนโซอยู่ไหน
ตัวอยู่เวขวา
กูเห็นกูเห็นกูเห็นเห็นโซเราอะนะกูเห็นละ
วันคู่วันคู่พี่เติ้ง
เออ โซมัน
ผีไปตายผีไปตายผีจะตาย
ไล่กูไล่กูไล่กูบน
กูทิ้งทิ้งคนนะกูมามาซับกูมาสมก
ไม่มึงไปเฝ้าโซมันดิเวขวา
ไปอยู่ไปอยู่ไปหนึ่ง
กลางแมปคู่เบลอยู่กลางแมป
เบลล่วงปะ
กูล่วงกูล่วง
ลงแล้ว
วันฮิตทั้ง
ยังไม่มีใครถือ
แปลงได้
คู่หลังองค์
ไม่มีใครถือ ยังไม่มีใครถือนะ
พี่เติ้งอยู่บนกลางพี่วันฮิตทั้งคู่ทั้งคู่อยู่บนกลางทั้งคู่
รู้เรื่อง
ยังไม่มีใครถือนะตอนนี้
ผมตายนะ
กูไปตามติม
กูตาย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 
มันมีเวิร์กแน่เลย
กูเจออยู่แฝด
ไม่มีไม่มีมันโปโตไง
ไม่หมายถึงมันมีอามันมีอาอยู่แล้วไง
ตาย
เออแล้วก็ปิ๊งต่อนะพี่
ปิ๊งอยู่ไหนล่าสุด
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งฉีดยาแล้ว
ไอโดตายไหนนะแต่กูชุบให้เอากูเห็นกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออกูตายหลังองค์
น้ำ L น้ำ L โซ L
เจอปิงกูเจอปิงอยู่เวซ้าย
พี่โทตายพี่โดตายไหนอะ
ไอไอโทมัน
เอ้ยปิงตัดแฝดนะปิงตัดแฝดเข้ากลางแบบ
กูตายหลังองค์
ชุบไม่ทันชุบไม่ทัน
โอเคไม่เป็นไร
โอ้ เอาบอก
ไอพวก
ปิง
ปิ๊งอะไร
มึงหา
อยู่
ไหนพี่ ปิ๊งอะไรไหนพี่เติ้ง
ปิงอยู่แฝดขวา
รู้เรื่องครับ
เฮ้ยเฮ้ยผมโดนผมโดนผีอยู่ขวาบ้านใหญ่
ตายปิงอ่ะ
หาติมหาติมต่อหาติมต่อหาติมต่อ
โอ้กูตาย โอ้
มึงเฝ้าโซขวาดิมันโซมันอยู่ขวาล่าสุดอ่ะ
ใช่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 
ขวาไม่เห็นนะ
ไม่เบลมันขึ้นใหม่แล้วป่ะเหมือน
เฮ้ยโซโซอยู่นี่โซอยู่นี่อันนึง
ไม่เบลเหมือนขึ้นใหม่นี่ไม่ใช่หรอ
ขึ้นใหม่หรอขึ้นใหม่หรอโอ้ยสวยเลยอย่างงี้
คือยังยังยัง
เหมือนใช่นะ
ยังไม่ตายหนึ่งเลย
อ๋อโอ
ยังยัง
ยัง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 
เคโอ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 เค
ยังอยู่ยังอยู่
เจอติมก็เอาติมอ่ะ
ไล่ธิดาอยู่
น้ำซ้ายบนนะ
เอ้ยนี่ติมติมติมกูเจอติมกูเจออยู่บ้าน
กูปล่อยนะ
เบลล่วง
บ้าน L
เจอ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  L เจอ
เบลล่วงเบลล่วง
L เจอ L
L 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 เข้าไอ
ไปดูขวาไป
L
ตัดไอ
ดูขวา
เข้าไอ
ตัดไอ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 
ตัดไอเข้า
ตัดไอ
โดนกูโดนกูโดน
ในบ้าน
ไปไป
กู
ไปดูขวาเร็ว
สามวิสามวิสามวิ
ไปดูขวาไปดูขวาก่อน
เออรู้
เออกำลังไปกำลังไปดูให้ไปดูให้
ไปดูก่อนไปดูก่อนเร็วๆเฮ้ยมีคนถือแล้ว
อยู่ในไอ
โดดน้ำพี่เติ้ง
รู้เรื่อง
ออกซ้าย
มีคนถือไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยา
ไอโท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 
พี่โทยา ยากลาง
มันแปลงไม่ได้ผีมันอยู่กับมันไอผีมันโดนไล่อยู่
ยากลางยากลางมาฉีดเร็ว ยาอยู่กลาง
โดนโดนพี่เติ้งโดน
ยาอีกเข็มหนึ่ง
ตาย
สวย
ไอโทเดี๋ยวฉีดยากลางแมป
กำลังไปกำลังไปเติมหน่อยบ้านไอ
มันเอาคามาขึ้นมันเอาคามาขึ้น
ไล่กูบ้าไล่กูไล่กูโดดใหญ่
ไล่กูมันจะเก็บเศษต้องซับว่ะพี่เติ้งช็อตเนี้ยผมให้เลย
ธิดา แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงธิดามันก็จะตาย
อ่า ไล่ไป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 ไว้ใจผมไว้ใจ
มันจะฉีดยาธิดา
อ่าอ่าไล่ไปไล่ไปไว้ใจไว้ใจ
แลกเลยแลกเลยทางนั้นแลกเลยพี่แลกเลยแลกเลย
รู้เรื่อง
มันไม่มีวึ่งอยู่แล้ว ตายนะอยู่สายกลางล่าสุดเดินลงเข้ากลางแบบฝั่งซ้ายเบล
รู้เรื่อง
เอ้ย
โอเค
บัตรโดนผม
อยู่ท่านโดดน้ำ ฟาร์มฟาร์มแก้หน่อยโดฟาร์มแก้หน่อย
โดดน้ำเหรอ
ฟาร์มอยู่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 
ไอ ไอโดนไล่อยู่ไหนไม่ไม่มีคนใช่ปะไม่โดนไล่ใช่ปะ
โดโดนไล่อยู่
ไอไอ
โดน
บ้านใหญ่
ท่านโดนไอท่านโดน
โดนโดนโดนบ้านใหญ่โดนแล้วโดนแล้ว โดนไป L ครับขึ้น L เดี๋ยวอู้เชียบจอบัตร
ไอเอาออกไปออกไปบอกให้
กูถือโซแอบนะโดกูบอกก่อน
โอเค
ให้กูขึ้นไหมหรือมึงจะขึ้นต่อ
ขึ้นเลยไอโทซับ
ตัวแตกครับพี่เติ้ง กงล่วง
กูไล่แล้วแลกแต้ม กูไล่ตีธรรมดา
ไล่ไล่ไหนพี่เตอร์
มันเจอกูต่อว่ะ
อยู่เว เวแฝดซ้าย
มันจะโดดบนปะ
โดมึงต้อง
ตัดไอตัดไอตัดไอเข้าบ้านใหญ่
โดมึงต้องต่อยผีกับกูโดมึงต้องต่อยผีกับกู
มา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 
ตัด L ตัด L ตัด L เข้าเอ้ยตัดไอเข้าไอออกซ้าย
เขาไอกูถึงตันตันคู่
ตาย
ใช่ มันคาม่าเว้ยต้องต่อยผีกับกูคนเว้ย
ต้องแลกแต้มว่ะ
แรกไม่ไหวมันเดินไว
ไอ อยู่ไหนโท
ไม่เป็นไรมึงหากดติมเรื่อยๆให้มันให้คาม่าสามมันขึ้นเรื่อยๆเลย
ไอโทอยู่ไหนอะ
ยากลางแมปปะยาอยู่ไหนวะกูอยู่กลางแมป
ใช้ไปหมดแล้วเหรอ
เอ้ยยากูกูกูเจอกูเจอซ้ายบน
นั่นดิ
ไอโดต้องขึ้นน่ะเนี่ยโดขึ้นไปเถอะ
ไอ้กูตายโอ่งไก่นะ
เอ้ยมึงมึงรีเลือดไงมึงรีเลือดไงมึงรีเลือดไง
รีเลื่อนเลยรีเลื่อนเลย
กูกูทำแท่นไว้แปดสิบอ่ะซ้ายกลางอ่ะ
ไอ้โทโซอยู่ใต้ใต้มึงไงเมื่อกี้
โซบ้านใหญ่โซบ้านใหญ่โซบ้านใหญ่
เอ้ยกู กูหน่วงก่อนกูหน่วงขวาบนนะ
โซ
เมื่อกี้ซ้ายบนบนบนกันบนกลางบนกลางเว้ยบนกลางเลี้ยวออกขวา
โซโซบ้านใหญ่ โซบ้านใหญ่
เนี่ยข้างล่างข้างล่าง
กู
โถข้างล่าง
เดี๋ยวกูหน่วง
ใต้
ฮะ
ดอนเดี๋ยวกูหน่วงดอนดอนมันจะขึ้นอีกรอบนึง
โดด อะไรวะ
ขอขอก่อนขอก่อนขอก่อน
เออโอเคโอเคโอเคมึงมึงนะมึงนะมึงนะ
ขอก่อน
ขึ้นลิกเกอร์ขึ้นลิกเกอร์
เจ้าขาม่าเว้ย
ชุบเร็ว ไปชุบไปชุบเร็วไปชุบเร็ว
ชุบอยู่บ้านมันอยู่บ้านโง่ไม่ได้เหยียบวิญญาณว่าดอกนี้
มึงชุบได้ปะบ้านโอ่งไกลอ่ะ
น่ะเดี๋ยวกูวิ่งอยู่
นี่ไงยาบ้าน
มันมามันมาองค์ไกล
เออเลกเกอร์มาพี่เติ้งเดี๋ยวกูเอายาไป
มากูบล็อกอยู่กูบล็อกอยู่กูบล็อก
ใครเหยียบ
หามึงนะ
อยู่
ยาบ้านใหญ่ยาบ้านใหญ่
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ฟังกูเดี๋ยวกูเอายาไปเสิร์ฟพี่เติ้งแล้วก็เดี๋ยวไอ้โทรรอซับคาม่าดอก
ถึงแฟดขวาแล้วถึงแฟดขวาแล้ว
มึงถือยันไว้เลยงั้นอะถือยันให้กูเลย
ยาบ้านใหญ่นะ
ถือยันแล้วถือน้ำให้กูยาฉีดไม่ได้แล้วเอาน้ำมา
โอ้ยกูโดนกูว่ากูตาย โอ้ยยังยังยังได้อยู่กูยังหายใจ พี่เติ้งอยู่ไหนนะ
กูอยู่เวซ้าย
เวซ้ายมันเฟดนะพี่ เฟดเอากูเหรอ
กูไม่เห็นมึงถือยันมาถือยันมาเวซ้าย
ให้มันไปซ้ายมันวิ่งไปซ้ายอ่ะ
เออถือยันมาเวซ้าย
เฮ้ยเอากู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 กูตายน้ำกูตายน้ำฝั่งกู
มันรอเจียนกูซ้ายมึงถือยันมาเวซ้ายเว้ย
น้ำเอล น้ำเอลน้ำเอล
ยันอยู่ขวาบนมันเฟดไปแล้วนะ
ไปเลย
มามันถึงกลางแมปแล้วมาซ้ายแล้ว
มาอยู่สายกลาง
รู้เรื่อง มาซ้ายมาซ้ายโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
พีเติ้งอยู่นะพีเติ้ง
กูตัดไอ้กูตัดเข้าเชื่อมมากูตัดเข้าไอ้บ้านแฝดมาเข้ากลาง มันตามอยู่ใช่ไหมกูจะวิ่งเวซ้ายยาวๆนะ
ตามอยู่อยู่บนกลางผีอะผีอยู่บนกลาง
อ่ากูจะวนเลยเวซ้ายยาวๆเข้าตัดแฝดเรื่อยๆ
รู้เรื่อง
เดี๋ยวมันรอเฟดแล้วช็อตเนี้ยระวังด้วย
อ่ามันจะเฟดมันจะเฟดมันจะเฟดมึงถือยันให้กูเว้ยถือยันให้กูเออ
ไม่ไม่แต่ช็อตที่มันจะเชนพี่บอกผมผมมีใบผมยังไม่ได้ใช้
ผมเตรียมผมเตรียม
เฟดยังมันเฟดยัง
ยันไว้
ยัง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 
ถ้าเฟดมึงกดใบนะเฟดกดใบเลย
มันเปิดโล่มันเตรียมมันเตรียมแล้วมันเตรียมแล้วสลิงไปหา
อยู่ซ้ายบนแล้ว
มันอยู่บนกลางเฟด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 
เฟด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 ไปแล้วไปแล้ว
ใบได้ป่ะใบแล้ว ออกปะออกเฟดปะ เราไปย้ายหน่อยดิไอ้โชค
อ่ะมากูแปะยัน
มันอยู่กลาง map มันออกเฟดแล้ว
อ่า
เอ้ยมันเอาผมมันเอาผมมันเอาผม
กูแปะยันฝั่งซ้าย
มันเอาแต้มแล้วนะมันเอาแต้มแล้วนะไม่ได้แล้วนะ
ตีโลกกูมันตีโลกกูกูซับอยู่กูซับให้กูซับให้
save save เว้ย save
รอขึ้นรอขึ้นรอขึ้นเออ
กูกูรอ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 อยู่ใต้ถุน ยาเราอยู่ตรงโดดน้ำอ่ะกู
มันจะรอเชนกูมันจะรอเชนกู
ซ้าย กูรอขึ้นแล้ว
ตันของตัน
กูกูตาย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 ขึ้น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 
กูรอขึ้นแล้ว พี่เติ้งกูอยู่น้ำกลางพี่
สวยท่าน
ยาเราอยู่น้ำกลางอันนึงนะ
ตัดแฝดมาไอ้โชคไล่กู
ไล่พีเตอร์ ขวาบนไล่พีเตอร์ขวาบนอยู่บนกลางตอนนี้
ขวาบนกูมากลางแมป
ไอ้กูตัดสายกูตัดสายกูตัดสาย
แต่ซ้าย
สวยพีเตอร์ มียัน
หนึ่งสองเคเดี๋ยวกูไอ้เฟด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  ตันตันตันเอาเฟดออกเฟดออกอยู่กลางแมป
รู้เรื่องรู้เรื่องโดดบ้านใหญ่กูโดดบ้านใหญ่
สวย
ยาสองเข็มนะมีหน้าบ้านใหญ่แล้วก็โดดน้ำ
ไม่ไม่กูเล่นน้ำกูเล่นน้ำไม่เป็นไร
ผี
เลกเกอร์
ตาม
มันจะลง
อยู่
มาปะตาม
แล้วผี
หน้าบ้านใหญ่
โดดบ้านใหญ่ปะ
มันจะลงแล้ว
เลกเกอร์อยู่หน้าบ้านใหญ่
มึงมึงตามไอ้เชี่ยเบลไว้มึงตามไอ้เชี่ยอ่องไว้ไอ้ดอนไว้
อ๋อไอดอนไอโทรหาเลยหาเลยเดี๋ยวกูเล่นกับผีให้ มาแล้วเอาแต้มเศษ
กูมีน้ำสองขวดกูเล่นได้ปล่อยเลยปล่อยเลยคาม่าจะหมด
เอ้ยล่วงล่วงมันล่วงมันล่วงกูเอากูเอาปิ๊ง
เออคาม่าหมดแล้ว
เอ้ยไม่กดดอนเหรอ
ไม่
หาไม่
มึงต่อย
กูหาด
เจอหาไม่
มันลงถ้า
อนไม่เจอ
เจอ
มันขึ้นกดลงถ้าขึ้นกดลงลุมต่อย
มันจะลุมต่อยกูเบลขึ้นนะอยู่อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายกลาง
อ่าตาย
มึงเอาแต้มเพิ่ม
เติมน้ำมันจะต่อยกูอยู่กลางแมป กูเชิงอยู่
เร็วอ่ะพี่เติ้ง
ไล่กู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 ท่านต่อยดิท่านหมัดข้างหลัง
ไม่ไม่มีประคำโอเค
บ้านองค์ไก่ท่านด่วนเลย
โอเคโอเคกำลังไป
เรียกผีเราด้วยโดมา
กูกูมากูมากูมารับขวาบน โดดได้นะพี่ยอมนิดนึงแล้วโดดมา
ไม่ไม่กูอยู่ในตู้กูอยู่ในตู้คามาหมดคามาหมดน้อง
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วท่านเจ้ามึงอย่าแหลมท่านอย่าแหลมไม่แหลมไม่แหลมไม่แหลม
ใจเย็นใจเย็นเล่นเล่นใจเย็นเล่นใจ
กูมา save กูมา save
ท่านไม่แหลมท่านไม่แหลม
เปิดโล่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 
สวยสวย
เบียดอยู่เบียด
อย่าแหลมอย่าแหลมอย่าแหลมสวย
เอาไปยาว
เออจะล่วงกูจะล่วงมีโซเรามีโซฝั่งซ้ายอันหนึ่งนะ
ยาเติมเลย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 
โดซับผีโดผีมันคาม่าโดมันจะล่วงเอาให้ลงเอาให้ลง
ฝั่งซ้ายเหรอ ท่านแปลงได้ป่ะน้อง
อย่าให้มันได้คิวอย่าให้มันได้คิว
ๆโอเค
ตัน
เอ้ยไอ้โทรแปลงได้ปะ
เออเอาให้ลงเอาให้ลงสวย
ยี่สิบวิยี่สิบวิหลุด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 
หาติมระหว่างนี้ใครเจอติมแท็กแท็กเลยกัดเลยเจอติมกลาง map มาแท็กนี้
โทรถ้าแปลงได้จบ เฮ้ยมียากูแปลงให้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 
ติมติมกลาง map มาแท็กนี้
แปลงก่อนแปลงก่อนแปลงก่อนใจเย็นแปลงก่อนแปลงก่อน
เออ ไอโดไล่ติมไว้
กูล่วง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 
โอเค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 
ปิ๊งกินน้ำสองยิตนะ
เต็มกลางแมปใช่ปะ
กูตายนะไม่เอ็กไม่เอ็กไม่เอ็กติมจะขึ้น ล่าสุดกลาง map พี่ไล่กดติมไว้
ล่าสุดกลางแมปเหรอไม่เห็นว่ากลางแมปอ่ะ
เออพี่ซับไอ้ท่านก่อนแล้วบอกว่า
ผ่าน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
มันใหญ่
โอ้บ้านใหญ่เหรอ
มันผีมันก็จะร่วงเหมือนกันนะ
อยู่ไหนวะ
ล่วงป่ะล่วงล่วง
ยายายา
เจอแล้ว L กูไม่ทันนะ L อ่ะ
น้ำไอ้ท่านน้ำกลาง
เจอเจอทัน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  ยู แอล ยู แอลกูไล่
อ๋ออยู่ซ้ายโอเค
ยูแอล
ไล่เลยพี่ไล่คนเดียวไล่ไล่คนเดียวเลย
ผ่านศาลาขึ้นขวาขึ้นขวาผานขวา
เออ่เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
ไอ้โทรแลกแต้มแล้วก็พอได้หนึ่งแต้มปุ๊บ
เข้าขวา เฮ้ยตัดเข้าบ้านใหญ่ไปเข้าบ้านใหญ่
ซับเลย
เฮ้ยผมโดนว่ะ ผมโดนไล่ว่ะฉีกไม่ได้
สามวิพี่เติ้ง
เออไม่เป็นไรได้แต้มได้แต้มได้แต้ม
สามวิอีกพี่เติ้ง
ได้แต้มได้แต้มได้แต้มแล้วก็เดี๋ยวเรา
ไป
ซับไอโท ล่าสุดล่าสุดอยู่ไหนท่าน
เฮ้ยเอากูเอกบ้านใหญ่พี่เติ้งพี่เติ้งพี่เติ้งพี่ผมย้อน
ล้างโอ่งล้างโอ่ง
บ้านใหญ่ใช่ปะ
มาหาพี่บ้านใหญ่
ล้างโอ่งล้างโอ่งมาแล้ว
ทะลุอ่ะ
สวย ตันได้
อ่านหน่อย
มันตีแต่ปฏิ
ซับซับอย่างเดียวซับอย่างเดียวซับอย่างเดียวตรงตันอะไรอย่างเงี้ยขัดเนาะ
ไม่เสิร์ฟมาช่วยเลยมาช่วยเลยหายันหาน้ำมาเสิร์ฟ
แต่ปฏิให้
กูได้ไหม
มันกรีดนะ อยู่ซ้าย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 
ซ้ายตาม
ผ่านเวซ้ายเวซ้ายขึ้นไปเววน
จิบยาไปสวยกูเชิงให้ เปิดโล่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 
กูฉีดยาได้กูฉีดยาได้กูฉีดยาได้
ระวังเลี้ยวมึงระวังเลี้ยวมึงโชค
โอเคโอเคเดี๋ยวกูวนวนอยู่โอ่งนี่แหละอยู่แถวโอ่งนี่แหละพี่ มันจะกรีดกู กูอยู่ขวาบนเดี๋ยวกูไปขวาบน
ตามให้ยาวๆมันจะมาป่วนกู
สามวิสามวิสามวิ
ออก
ผี
โอเคกู
ออก
กูโดนขวาบนกูอยู่โดนขวาบน
ยาบ้านใหญ่ครับ
น้ำอยู่ขวาไอ้ยาอยู่ขวาบ้านใหญ่
ไปเชนมึงไปเชนมึงโชคไปเชนมึงเต็มเลย
อยากขวาบ้านใหญ่ โอเคกูเห็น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 
ออกมา
กูสิบวิสิบวิ
มึงออกสายปะ
ออกบนออกบนพี่ออกบนออกบน
มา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 
ออกบนเข้ากลางต่อ
ไอโทระวังโดนเชน
สวย